อีกหนึ่งท่านครับพบแล้วกับพระเอก ยอดธงนพคุณพิ พิกุลทอง รับบทบาทเป็นอะไรในท้องเรื่องชมไปเรื่อยครับ เรายังเหลืออีกหลายนางและหลายนายเลย สี่สิบกว่าชีวิตครับด้านหลังเวทีของเรานะฮะ
นี่คือไทยแลนด์ แดนศรีวิไล สมมุติคือ กรุงไกลบางกอก นี่คือไทยแลนด์ แดนศรีวิไล สมมุติคือ กรุงไกล บางกอก พี่ชายน้องชายพาใจช้ำชอกอาชีพกระจอก รับจ้าง เดี๋ยวนี้เป็นเสียมีเมียสุขสม ดวงแข ตาคม เมียข้า น้องชายอาคม คงผมคงคาส่งไป ศึกษา สรรสร้าง ดวงแค่แก้มขาวรักเจ้ากว่าใคร ช่างพา สุขใจ ไม่จาง คิดไปใจหาย เอ่ยไม่วายเว้น จะนอนหลับ นอนเล่น เอ่ยฝันเห็นหน้า หน้าเมียนั้นเทียมทัน เอ่ยดังจันทราง เมื่อเวลาเพ็ญสอง เอ่ยผ่องผุดเอ่ย จะไปบ้านทุ่งลุยลายเก็บดอกเงินกู้ ค่าเช่าไร่เช่านาแต่ก่อนจะไปรักเมียเป็นห่วงเมียต้องไปหาเมียสั่งเสียสักหน่อย
เร็วทันใจไวทันชมครับด้วยศักยภาพ